น่าตื่นเต้นค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นโอกาสของเมืองที่เป็นเมืองในต่างจังหวัดนะคะตอนนี้ขยับโดยพลังของอดีตแรงงานในเมืองใหญ่หลายคนทำงานในกรุงเทพชลบุรีหรือเมืองใหญ่ๆแล้วกลับบ้านไปพัฒนาบ้านเกิดของตัวเองในสถานการณ์โควิด -19 ท่ามกลางอีกโจทย์หนึ่งที่กรุงเทพเองก็กำลังขยับเมืองจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมซึ่งจริงๆบอกเลยนะคะว่าโจทย์ของแรงงานกลับบ้านอาจจะเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่กรุงเทพต้องคิดคำนวณกันใหม่ดังนั้นเราคุย2ภาพนี้ไปพร้อมๆกันทั้งโอกาสของเมืองในต่างจังหวัดและทิศทางที่กรุงเทพอาจจะต้องจับกันต่อนะคะสองท่านออนไลน์พูดคุยกับเราในรายการค่ะพี่แคลน่าแก้วสมศรีนะคะผู้ประสานงานคนกล้าคืนถิ่นพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างและอีกหนึ่งท่านค่ะเชื่อว่าคุณหน้าคุณตานะคะรองศาสตราจารย์ดร.ณัฐพงศ์จิตนิรัตน์ค่ะท่านเป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณอีกหนึ่งบทบาทคืออาจารย์ทำวิจัยเกี่ยวกับชุมชนและความเปลี่ยนแปลงของเมืองสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะคงขอคุยกับอาจารย์ณัฐพงศ์ก่อนนะคะอาจารย์ค่ะเราคุยกันมาหลายรอบค่ะรอบนี้อยากจะให้อาจารย์ชี้ให้เห็นถึงโอกาสของเมืองเล็กเมืองน้อยในต่างจังหวัดที่ได้แรงงานไหลกลับในสถานการณ์โควิดอาจารย์เห็นปรากฏการณ์นี้แล้วมองโอกาสยังไงบ้างคะ
ครับ ผมเห็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจอยู่สองเรื่องนะครับ แล้วก็มันจะมีผลสำคัญต่อการเคลื่อนย้ายของผู้คนกลับไปยังถิ่นฐานหรือกลับไป ทำกิจกรรมในพื้นที่หรือเมืองของตนเองที่ตนเองเคยสังกัดนะครับอันแรกเลยผมคิดว่า ปรากฏการณ์คนรุ่นใหม่ ในเจนปัจจุบันเนี่ยครับที่เริ่มแสวงหาวิถีชีวิต และก็ต้องการมีชีวิตที่มันเป็นอิสระและก็หลุดพ้นจากพันธนาการในระบบการดำรงชีพแบบเดิมหรือว่าระบบการดำรงชีวิตในระบบในวิถีแบบทุนนิยมนะครับนั่นอันที่หนึ่ง กับอันที่สองคือว่าผมคิดว่าผู้คนในสังคมไม่เฉพาะในสังคมไทยนะครับในสังคมโลกเองก็ตามเนี่ยเริ่มที่จะควานหาหรือเริ่มที่จะแสวงหา ทางเลือกใหม่ๆของการใช้ชีวิตหรือว่าแสวงหาทางเลือกใหม่ๆที่เติมเต็มประสบการณ์หรือ สิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตเข้ามาเพื่อให้มี
ค่ะ
การดำรงชีพที่มันสมดุลและก็มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นปรากฏการณ์สองอันนี้ครับผมคิดว่ามันเลยทำให้เราเห็นการเคลื่อนย้ายของผู้คนกลับไปยังพื้นที่ต่างๆมากขึ้นเพราะแต่เดิมเนี่ยครับผมมองว่า ในยุทธศาสตร์ของการพัฒนาเมืองเนี่ยเรามักจะสร้างเมืองศูนย์กลางหรือสร้างเมืองหลัก
อืม
แล้วก็ทำเมืองให้กลายเป็นสินค้าซึ่งแน่นอนว่าการทำเมืองให้กลายเป็นสินค้าเนี่ยมันไม่เปิดโอกาสให้คนเล็กคนน้อยอ่ะหรือคนหนุ่มคนสาวที่จะเข้าไปตะเกียกตะกายหรือสู้ในระบบเศรษฐกิจแบบกระแสหลักแบบนั้นได้นะครับแต่ว่าพอที่ผมพูดไปเมื่อกี้ครับว่า
อืม
พอคนหนุ่มสาวเหล่านี้เริ่มเห็นโอกาสบางเรื่องนะครับเริ่มเห็นโอกาสบางเรื่องจากการที่ผู้คนต้องการแสวงหาทางเลือกคือว่าโหยหาวิถีชีวิตแบบใหม่ๆในการดำรงชีพเนี่ยคนเหล่านี้ก็เลยสามารถที่จะไปใช้ฐานทุนและฐานทรัพยากร หรือสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ในท้องถิ่นนะครับมาสามารถเป็นสร้างระบบของการประกอบการและก็สร้าง คุณค่าทางเศรษฐกิจแบบใหม่เพื่อไปเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายของผู้คนในสังคมได้ในแบบฉบับที่แตกต่างและก็หลากหลายกันออกไปเงี้ยคือทางเลือกใหม่ๆจะเป็นทางเลือกที่มันไม่ได้เป็นดิ่งเดี่ยวไป ในทิศทางใดทิศทางหนึ่งโดยเฉพาะแต่ว่ามันจะหลากหลายไปตามรสนิยมและความต้องการของผู้คนที่มันมีลักษณะเป็นเสี้ยวส่วนมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ คือถ้าเราหนุนเราจะเห็นความคราฟของเมืองค่ะ คุณผู้ชมแต่ละเมืองจะหน้าตาไม่เหมือนกัน มีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันนะคะ แต่คงต้องกลับไปถามคนที่ทำงานกับคนกล้าคืนถิ่น พี่แคลน่าคะ สัปดาห์ที่แล้วจริงๆฟังคุยกับผู้ประกอบการหลายคนแน่นอน เรื่องเงินทุนเป็นเรื่องใหญ่ วันนี้เราอาจจะยังพักเรื่องเงินทุนไว้ก่อน เราอยากฟังเรื่องอุปสรรคในการคอนเน็กกัน การเข้าถึงทุนทางสังคมและวัฒนธรรมอ่ะ มันท้าทายแค่ไหนสำหรับนาทีนี้ค่ะ
ก็ เรื่องของทุนใช่ไหมครับถ้าว่า ความท้าทายเนี่ยมัน จะพูดยังไงว่า คือเราแหละพยายามให้คนรุ่นใหม่เนี่ยกลับมาอยู่บ้านทีเนี้ยการกลับมาอยู่บ้านเนี่ยเราก็ต้องหาทางออกให้เขาว่าเอ้ยกลับมาทำอะไรทีเนี้ยถ้ากลับมาแล้ว ทำเกษตรแบบที่ปู่ย่าตายายเราทำอยู่เนี่ย มันก็ไม่ต่างจากเดิมเพราะงั้นเนี่ย เราต้องหารูปแบบการดำเนินชีวิตหาวิถีให้เขาอยู่เพราะงั้นเนี่ยแน่นอนว่าพอเราเรียกคนกลุ่มนี้ว่าคนรุ่นใหม่
ค่ะ
คนรุ่นใหม่อ่ะมันต้องคิดต่างนะฮะพอคิดต่างปุ๊บเนี่ย เขาก็ต้องมีเรื่องราวมีเรื่องไอ ต้องคือจะพูดว่าผมก็ต้องให้เขาเนี่ยมองเห็นต้นทุนของตัวเองต้นทุนในเรื่องของที่เขามีอยู่ถ้าเขากลับมาบ้านปุ๊บเขาต้องเห็นต้นทุนว่าเขามีอะไร พอเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาต้องพัฒนาในเรื่องของต้นทุนดังกล่าวเพื่อให้มีคุณค่าและเขาก็ต้องสานต่อยอดในต้นทุน ดังกล่าวนะครับอันนี้คือ พอเขากลับมาแล้วเนี่ยเขาก็ต้องอยู่ได้กับต้นทุนนี้แล้วก็คิดใหม่ปรับใหม่ต่อยอดในสิ่งที่มีอยู่ที่บรรพบุรุษมีอยู่หรือว่าจะสร้างนวัตกรรม พวกนี้ครับเพื่อให้เขาได้อยู่ได้แล้วก็อยู่แบบยั่งยืนนะครับ
ค่ะค่ะพี่แคนน่าแต่ว่าเอาจริงๆเวลาคำว่าอยู่ได้เนี่ยอยู่แบบเดี่ยวคือไม่รอดถูกต้องไหมคะคือฟังมาหลายคนแล้วนะหัวเดียวกระเทียมรีบนี่ไม่ไหวอาจจะต้องสร้างเครือข่ายในพื้นที่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยผมจะเป็นผู้ประสานงานในพื้นที่คอยดูแลในเขต5จังหวัดภาคใต้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆอ่ะ ผมเห็นการอบรมหรือการแก้ปัญหาความยากจนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ย เขาพยายามแก้ไขปัญหาโดยที่ส่วนใหญ่อ่ะมันจะเกิดการเก่งเดี่ยว
อืม
จะเด่นอยู่ทางตรงโน้นตรงนี้เยอะแยะมากมากมายแต่ทีเนี้ยเมื่อมีคนหลายๆกลุ่มหลายๆวัยหลายๆหลายๆบริบทเข้ามารู้เข้ามาอบรมเนี่ยเราพยายามทำให้เขาเนี่ยจับกลุ่มกันเพื่อให้เขาได้เก่งไปเป็นกลุ่มเป็นเครือข่ายแล้วก็สร้างเครือข่ายโดยเฉพาะในเครือข่ายที่เป็นจังหวัดเนี่ยซึ่งฐานบริบทเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเพราะงั้นเนี่ย
ค่ะ
เราจึงจับกลุ่มที่มันเป็นกลุ่มจังหวัดนี้เช่นพัทลุงเนี่ยเขาจะมีฐานทรัพยากรของเขาเนี่ย คล้ายๆกันเพราะงั้นเนี่ย เราจึงให้เขาเนี่ยเกิดการพัฒนาควบคู่ไปกับเพื่อนๆที่เป็นเครือข่ายเดียวกันแล้วก็พัฒนาในถิ่นฐานของตัวเองอะฮะแล้วก็เนี่ยมันจึงเห็นผู้ประกอบการที่มันเกิดขึ้นเยอะแยะในจังหวัดพัทลุง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าไม่ง่ายค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่อาจารย์ณัฐพงศ์ค่ะแฟงเห็นโอกาสอย่างที่อาจารย์บอกจริงๆค่ะวันนี้เราเห็นภาพของมันสมองและนวัตกรรมของคนที่เป็นแรงงานแต่กระจายกลับไปสู่ท้องถิ่นคงต้องถามอาจารย์ว่าอย่างในกรุงเทพเมืองที่เคยเป็นศูนย์กลางของงานนะอาจารย์วันนี้กรุงเทพจะต้องคิดคำนวณสมการเรื่องงานกันใหม่ไหมคะแล้วอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงแบ่งโจทย์ให้คนกรุงเทพค่ะอาจารย์
ผมคิดว่าวันนี้เมืองมันมีหลายศูนย์กลางนะการเติบโตของสังคมเนี่ยวันนี้มันมีเมืองหลายศูนย์กลางกรุงเทพไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่เคยเป็นไปในอดีตนะครับศูนย์กลางความรู้ศูนย์กลางของโอกาสศูนย์กลางมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้วแต่ว่าวันนี้มันได้กระจายโอกาส
อืม
ไปยังพื้นที่ต่างๆหรือว่าเมืองต่างๆมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรครับอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ว่าไอการโหยหาชีวิตใหม่หรือว่าทางเลือกชีวิตใหม่ของผู้คนซึ่งอันเนี้ย มันไม่ใช่คำตอบของชีวิตของผู้คนอีกต่อไปนะเพราะนั้นเนี่ยไอปรากฏการณ์ที่คนหนุ่มสาวกลับบ้านผมคิดว่ามันมีความน่าสนใจอย่างน้อย
อืม
2-3 เรื่องนะหนึ่งก็คือว่า คือคนเหล่านี้พยายามที่ไปสร้างคุณค่าของเมืองแบบใหม่ แล้วทำให้คนเริ่มมีสำนึกและก็มีความภาคภูมิใจ ในเมืองของตนเองและก็สามารถยืดอกอย่างภาคภูมิใจว่าเราคือเป็นส่วนหนึ่งของเมืองนั้นๆได้อย่างมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นอันที่สองก็คือว่าเนื่องจากว่าคนหนุ่มสาวเราเนี้ยลักษณะของการประกอบการเนี่ยครับมันจะไปสัมพันธ์กับฐานทรัพยากร ในท้องถิ่นของตนเองที่แตกต่างกันออกไปฉะนั้นเพราะคนเหล่านี้จึงพยายามทำสิ่งทั้งเรื่องการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ท้องที่ค่ะ
ไปพร้อมๆกับการสร้างคุณค่าของสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆด้วยและเขาจะลุกขึ้นมาปกป้องออกแบบเมืองของเขาที่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาต้องการเพราะว่าความอยู่รอดของกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือการประกอบการของนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ ลักษณะที่โดดเด่นของพื้นที่หรือของเมืองนั้นๆด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำวันนี้คือว่าไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือเมืองไหนแต่ว่าคือทำยังไงให้คนสามารถที่จะลุกขึ้นมาเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบในเรื่องของการพัฒนาเมืองที่สอดคล้องกับอารมณ์ความรู้สึกหรือความต้องการของผู้คนในพื้นที่นั้นๆ
อืม ค่ะ
ได้ต้องไม่พยายามทำให้เมืองเป็นเมืองแบบเหมือนกันไปทั้งหมดหรือว่าโตไปในทิศทางที่แบบเป็นแบบเดียวกันหมดอันนี้จะไม่ใช่ทิศทางหลักแต่ความหลากหลายต่างหากที่จะเป็น ทิศทางของการพัฒนาเมืองในอนาคตและผมคิดว่าถ้าเรายอมรับในแง่นี้เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างหลากหลายเราจะเห็นความงดงามของผู้คนในการที่จะลุกขึ้นมาออกแบบหรือว่าลุกขึ้นมาปั้นแต่งเมืองของตัวเองในแบบฉบับของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ โหฟังแล้วตื่นเต้นอาจารย์เราน่าจะเห็นเมืองไทยในมิติใหม่มากขึ้นปิดท้ายขอพี่คราวหน้าสั้นๆนิดนึงสัก1 นาทีค่ะพี่เราเห็นโอกาสเห็นพื้นที่ที่อาจารย์บอกว่าเมืองต้องให้พลเมืองเข้าไปมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนเมืองแล้วเอาเข้าจริงวันนี้พลังในแต่ละเมืองเยอะคนรุ่นใหม่กลับบ้านพี่คราวหน้ามองว่ารัฐจะหนุนให้พลังเหล่านี้มันเป็นโอกาสและประโยชน์ต่อเมืองมากที่สุดวันนี้ต้องทำอะไรบ้างค่ะ
อืม จริงๆอ่ะอันนี้ผมขอข้อความนิดเดียวนะฮะที่ผมได้วันก่อนมีการจัดกิจกรรมคนกล้าคืนถิ่นขึ้นที่พัทลุงเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ เราไม่ได้ใช้แหล่งทุนจากภาครัฐอะไรเลยเนาะทีเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นความต้องการที่เกิดขึ้นจากคนรุ่นใหม่จริงๆที่เขาสมัครเข้ามาแล้วอยากให้มันเกิด เขาเรียกว่าเกิดเนี่ยเหมือนที่อาจารย์เล่าก็คือเขาต้องการสร้าง อัตลักษณ์ในรูปแบบของตัวเองอยู่ในถิ่นฐานของตัวเองแล้วเขา
อืม
มีความภูมิใจที่เขาเป็นคนที่นี่เป็นคนพัทลุงอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะสร้างรูปแบบของตัวเองเนี่ยให้มันเกิดขึ้นนะครับ ผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ย ถ้าภาครัฐเนี่ยจะเข้ามาหนุนเสริมหรือช่วยเนี่ย คนกล้าคืนถิ่นเนี่ยที่ผมอบรมไปเนี่ยเขาพร้อมที่จะบวกอยู่แล้วพร้อมที่จะให้หน่วยงานหรือภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยอยู่แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นคนที่อบรมไปแล้วอยู่ที่พัทลุงเนี่ย
อืม ค่ะ
เขามีองค์ความรู้ในส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็เขาก็ไป เข้ากันกับของภาคส่วนที่เป็นหน่วยงานของรัฐแล้วเขาเห็นว่า มันสามารถที่จะเอื้อไปกันได้เขาก็เลยใช้
อืม
เดินเขาเรียกว่าเดินกิจกรรม ที่ตัวเองอ่ะต้องการเนี่ยอยู่ในชุมชนแล้วก็ตอนนี้เดินแล้วก็เดินไปได้ดีด้วยนะครับที่เกิดขึ้น ครับในจังหวัดเขตพัทลุงเนาะ
ค่ะค่ะน่าสนใจค่ะจริงๆวันนี้เราเห็นภาพพลังแล้วก็เมืองที่อาจจะต้องเปลี่ยนสมการและมองกันใหม่นะคะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งพี่แคลน่าแล้วก็อาจารย์ณัฐพงศ์นะคะที่ได้ร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะคำเมื่อสักครู่ทิ้งท้ายที่พี่แคลน่าบอกว่าคนรุ่นใหม่และพลังในท้องถิ่นพร้อมบวกไม่ใช่ไฟกันคุณผู้ชมแต่เป็นการคอนเน็กเชื่อมต่อกันบวกกันเพื่อให้ท้องถิ่นเดินต่อไปข้างหน้านะคะคาดหวังว่าจะได้เห็นสิ่งเหล่านี้มากขึ้นนะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านที่ร่วมพูดคุยกับเราในรายการนะคะ และขอบพระคุณผู้ชมทางบ้านค่ะที่ติดตามตลอดทั้งรายการพรุ่งนี้เรากลับมาคุยเรื่องใหญ่ของพลเมืองกันใหม่นะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ